โอ้สีไผ่ไปครับ ของแท้ครับ เหยื่อนรกคนก็นรก
คนนรก
เหยื่อก็นรก คนก็นรกทั้งนั้น ทีมงานนรก
โอ้ไปสายด้วย เก็บเบ็ดทั้งไหนไหมล่ะต้องติดฟองเบ็ด
ไม่ของนก มันไม่คล้องหรอก
โอ้หรือกินเฮ้ย
โห่ สงสัยจะเป็นกระโห้ครับ มันมีสองอย่างกระโห้กับกระแห้ว
สงสัยจะเป็นกระแห้ว
มาวัดวัดสีมายกกันที่
พอ ฟังไว้
ไปอีก
ปิดตรงไหนก็ได้ เอารอบน้องเลยบอก
รอบน้องเลยโอ้โห
ปิดเข้าอีกหน่อยก็ได้
โอ้ยมาได้เรียนกับมาได้เรียนตอนนี้เนาะ
อยากดูหน้าจังเลยครับพี่น้อง หวังว่าคงจะได้ดู คาดว่าจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริง
ก็ว่าน้ำในสีถือไทยวิดีโอคือ
เอาหัวเชือกมาแน่เบิดระบ่
ปากบ่บอกพ่อเม็ด
หัวเชือกเบิดเลยไหมสองแบนเลย
ควร
โอ้ไฟตัวนี้ โอ้โห
ไฟลูกน้องตัวสีดำ
สีไผ่นี้ปลาเข้าเลยเว้ย สงสัย
มันแต่ตอนแรกพูด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนวดไปเรื่อย
สวาย
บิ๊กไหว
บิ๊กไหว
ยกไปวัดยกกันหนึ่งเลย ปลานี่ตัวนี้
เทโพ
ไอ้
บึก
เก็บปาก
ใจเย็นใจเย็น นวดไปเรื่อย คนถ่ายก็มึนแล้ว
เขาชนะไปแล้ว ก็ตันเซ็ตห้อง
ใจเย็นใจเย็นมาเที่ยวนี้ สวนเลยสวนเลย
มา ปล่อยไป
เบิดมือ
ผ่าน
คุ้มคุ้มไหมคุ้ม
การสั่ง
พันกว่าบาท
พี่อย่ามาพี่
หันหน้ามาก่อนแบตจะหมด
พี่ทั้งเครื่องทั้งเครื่อง
ไฟก็บ่ดับให้กันไว้ตากล้องเหยียบไฟไหม
กันแม่นเนาะ
10 ลัก10 กว่า
โอ้ ขาด
แม่มึงกินออกเวลา
มีตะสั่งหมดล่ะ
เบ็ดนอกเวลา เบ็ดนอกปลานอกเวลาครับพี่น้อง นี่ละตัวนี้
จับลงมาขันหมานขั้นนี้
เออ
ปึ้งนี่นี่ ว่าบึกไหม
ปลาบึก
บึกแล้วนี่
ปลาบึกนี่ว่า
แกตาติดปากนี่
บึกบึกบึก
โอ้
บึกครับบึก
โอ้ ข่อยเศร้าไทยแล้วข่อยหิวเหล้าเลย
จับ หางมันเข้าวานเข่าเต็มเต็มเลยเห็นบ่นั่นต้องเอาขี้มาปลดจังสิได้ บึก
เต็มปากก็โลด
โอ้เอาครีมอยู่นั่นมีอยู่ เอาแค่5 นาทีพอเนาะมัน
โอ้ยจนเมื่อย บึก
มันหมาได้อยู่บรรทัดแล้ว
ขั้นนี้ ลูกน้องมันมา